กระทรวงการคลังอันนี้สำคัญคนจับตา
สำคัญคนกุมกระเป๋าตังค์
จับจ้องมอง
นะฮะ
เป็นยังไงฮะอาจารย์
<coughs> คือนโยบายของความโดดเด่นต้องยอมรับก่อนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นเรื่องเศรษฐกิจนโยบายหลักเป็นเรื่องปากท้อง
ครับ
นะครับเขาก็คุมผมพูดตรงๆคุมเศรษฐกิจ2กระทรวงใหญ่ก็คือกระทรวงการคลังกับกระทรวงพาณิชย์นะครับกระทรวงการคลังเนี่ยเขาต้องการไขน็อต ผมคิดว่าเพื่อที่จะทำให้นโยบายเรือธงต่างๆของรัฐบาลอย่างเช่นดิจิทัลวอลเล็ต
ดิจิตอลเลย
นะครับแล้วก็รวมไปถึงโครงการอื่นๆ
ครับ
นะฮะโดยในภาพรวมรัฐบาลมีเป้าหมายในการกระตุ้นให้เศรษฐกิจเกิดการเติบโต เพราะฉะนั้นท่านนายกเนี่ยอาจจะเจียดเวลาให้กับกระทรวงการคลังได้ไม่มากแต่ในความรู้สึกของผมก็คือว่านโยบายสำคัญที่สุดที่แกนั่งคุมตั้งแต่
ครับ
day one แล้วผลักมันออกไปได้ระดับหนึ่งคือดิจิทัลวอลเล็ตสบายใจแล้ว
ครับ
ต่อจากนี้เอาคนที่มีศักยภาพในเรื่องของการบริหารการเงินเนี่ยลองมานั่งดูซิ ท่านนายกลดภาระ
อาจารย์ อืม
งานใหญ่ไปแล้วตอนนี้ต้องการคนมา run เศรษฐกิจในภาพรวมคุณเผ่าภูมิเข้ามาใหม่อาจจะกลายเป็นผู้ง่ายคือแม่งานในการดูดิจิทัลวอลเล็ต
อืม ครับ
ส่วนคุณพิชัยซึ่งก็มีโอ้โหบารมีอ่ะต้องยอมรับมานะฮะ
อืมอืม
ในธุรกิจมาอย่างยาวนาน
ครับ
นะครับอันนี้ผมมีความรู้สึกว่าเอามาบริหารจัดการกับธนาคารแห่งประเทศไทย
คืออาจารย์กำลังจะบอกเพราะว่ามันตรงกับข้อมูลที่หลายคนมองว่าภาพของนายกกับธนาคารประเทศไทยเหมือนยังจูนกันไม่ติด
มันจูนไม่ติดพอมันจูนไม่ติดเนี่ยผมคิดว่ามันจะเริ่มมีปัญหา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาคนที่เข้าใจงานการเงิน
ครับ
แต่มานั่งดูการคลังเพราะต้องการบริหารงบประมาณตามนโยบายมานั่งเนี่ยเขาอาจจะคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นหรือไม่
อืม อืมถามตรงๆเลยว่ารัฐมนตรีคลังคนนี้น่าจะเชื่อมกับ ผู้ว่าธนาคารประเทศไทยได้ไหมฮะ
ผมว่าได้ เพราะว่าอยู่แกอยู่ตำแหน่งล่าสุดเนี่ยเป็นตลาดหลักทรัพย์ผมคิดว่าคุยได้แกสามารถเอา concern คือต้องยอมรับว่าท่านนายกเนี่ยเอา concern ประชาชนในเรื่องดอกเบี้ยในเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมาเป็นตัวเงื่อนไขในการเจรจาเพื่อที่จะขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยลดดอกเบี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่
อ่า
แต่สำหรับคุณพิชัยเนี่ยผมคิดว่าแกมีแรงหนุนจากภาคเอกชนโดยเฉพาะในภาคการเงินเนี่ยแถมเข้ามาด้วย
ครับ อืม
ผมก็จะคิดว่าน้ำหนักเนี่ยมันจะต้องมากขึ้น
ความได้เปรียบด้วย
มันก็ต้องคุยกันให้รอบด้านนะครับเพราะว่าบ้านเรานี้แปลกมากคือมองสองอย่างนี้ว่า <laughs> มันต้องแยกออกจากกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยนโยบายทั้งการคลังและการเงินเพราะขนาดที่เขาคุมมันพอๆกันเนี่ย มันจะต้องเดินไปพร้อมๆกันเพื่อให้ประสบความสำเร็จ